ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง ผมสแตม LMTY เล่นมันทุกอย่าง วันนี้จะมารับบทเป็นพ่อครัวใน Cooking Simulator นะครับ เกมจำลองการทำอาหาร ซึ่งเกมนี้ผมเคยดูแต่คนอื่นเล่นครับ ไม่เคยเล่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่เชื่อมั่นได้ครับว่ามันไม่มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย ผมเล่นเกมนี้ได้สบายๆอยู่แล้ว เราไม่ต้อง tutorial ครับ ปิด tutorial ไปเลย เล่นกันสดๆนี่แหละ ลองๆไปด้วยกันครับ นอกจากเราจะเล่นมันทุกอย่างแล้ว เราต้องลองมันทุกอย่างเลยครับ เล่นแบบไม่ต้องใช้ tutorial เอาละครับ เราก็เข้ามาสู่ครัวที่เรามาเป็นพนักงานที่นี่ครับอ๋อตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าเตรียมตัวก่อนที่ครัวจะเปิดครับ เราก็ต้องมาเตรียมตัวก่อน เกลือครับ อันนี้ถ้าคนเล่นเกมกาชานี่จะชินกับสิ่งนี้อยู่แล้วครับ เกลือ เชื่อใจเชฟสแตมได้ครับ วันนี้จะทำอาหารเมนูระดับภัตตาคาร ห้า ดาว มิชลิน สาม ดาวครับ เมนูใหม่มา อันนี้อะไรเนี่ยครับ ซุปมะเขือเทศ โอ้โห มีอะไรให้ทำเยอะเลย โอเค หม้ออยู่นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาซุปไก่นะครับ เราก็จะซุปไก่สกัด อย่าเอาแบรนด์อะไรอย่างงี้มาได้ไหม ซุปไก่อยู่ไหนอะอ่ะ อันนี้ใช่ครับ ซุปไก่ หยิบขึ้นมาสิ หยิบขึ้นมา เฮ้ย เพิ่งสังเกต <laughs> ทำไมประตูมันอยู่อย่างเงี้ย เอ้ย ประตูมันวาร์ปกลับมาแล้ว <laughs> มันบั๊ก ช่างมันละกันครับ เป็นครัวผีหลอก เอ่อ ซุปไก่ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เดี๋ยวเราลองเทดูครับ แกะฝาแล้วเทยังไง อ๋อ อย่างงี้เหรอ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เอ่อ มัน มันเลย เอ้ย หยุดหยุดหยุด พอแล้ว พอ พอ โอ้โห แปดร้อย ไป แปดร้อยแล้วครับ เอ่อ โยนมันทิ้งไปก่อนแล้วกัน แล้วทำไมเรามาเทตรงเนี้ยแหละ โอ้ย เละเทะ ทำไมเราเทลงตะ <laughs> ลงกระทะไปแล้ว อันนี้เรา เราเทกลับ เออ เราเทกลับได้ไหม อันนี้ เอ่อ เป็นการเทกลับ เฮ้ย แปดร้อยพอดีเลย โอ้ เกือบได้แล้ว อันนี้เรามาดูคู่มือในนี้ก่อนครับ เจ็ดร้อย เอ่อ เททิ้งสักร้อยหนึ่ง ทำไมเราไม่เททิ้งลงซิงค์กันนะ เราไปเททิ้งตรงกระทะทำไม เอ่อ ทิ้งไปร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ โอ้โห ทิ้งไปสามร้อย <laughs> ทำไมตัวเลขมันไม่พอดีเลย วันนี้จะได้กินซุปไก่หรือไม่ อ่า อ๋อ ซุปไก่หมด ได้ห้าร้อย เวรกรรม เอาครับ เราได้ซุปไก่มา เพิ่มแล้วซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น เจ็ดร้อยใช่ไหม เจ็ดร้อย ค่อยๆเท ค่อยๆเท เอ่อ ทำไมมันไม่ลง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันเท่าไหร่แล้ว เจ็ดร้อย โอเค เจ็ดร้อยกว่าๆแล้ว พอพอพอโยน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  เอาครับ เราได้ซุปไก่แล้ว เกลือ สิบสอง กรัม พริกไทยดำ สิบสอง กรัม อ่ะ เอาทีละอย่างครับ โอ้ no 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 อ่า ตก <laughs> no ซุปไก่ ช่างอยู่ตั้งนาน ตก วันนี้ วันนี้ไม่น่าจะได้กินซุปมะเขือเทศนะครับ ดูท่าทาง โอ้โหเกินช่างมันแล้วกันนะครับมันเกินมาแปดร้อยแล้วไม่งั้นผมไม่ได้ทำแน่ๆอ่าครับเหมือนวัตถุดิบจะครบแล้วเราก็เอาไปลงหม้อ ว่าแต่มันปั่นยังไงอ่ะ เอ้ยลองปั่นปั่นปั่น ปั่นสิปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นให้โดนปั่น มันปั่นไม่โดนนะครับ อ๋อน่าจะได้แล้วมั้งเออขึ้นมาก่อน ปั่น เออ ปั่นเข้าไปครับ นี่ ปั่นให้ละเอียด จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ได้ซุปมะเขือเทศสวยงาม ซาวครีมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับใส่ไปน่าจะได้อยู่ นี่กะยังแม่นยำแม่นยำมากเกินมายี่สิบ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นมันบอกว่าให้ใส่ในชามหลุมครับ เราก็เตรียมชามหลุม อ่ะ โอ้ชามหลุม <laughs> โอ้ยแตกกระจายเออ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วตังก็เสียฟรี อ่าแล้วเราก็เตรียมเตรียมเทครับ เทเทเราต้องเราผู้เชี่ยวชาญด้านการเทครับนั่นแหละครับแม่นยำมาก เทเทสิเทเอาออเดอร์ใหม่มาไปเสิร์ฟแล้วครับ อย่าว่ากันเลยนะ ฮะ <laughs> ก็ยังพอได้นะครับนึกว่าจะเละกว่านี้ครับเรายังรอดตายมาได้ เอามาเอามาเอาครับเรามาทำเมนูปลาเท้าเขียงอยู่ไหนไม่ต้องไม่ต้องเขียงแล้วกันครับโรยมันทั้งอย่างนี้นี่แหละเวลามันไม่ทันแล้ว โรยพริกไทยไม่ใช่ให้มันไปทั้งเครื่องนี่แหละเราใส่มันทั้งอย่างนี้แหละครับ เป็นครัวแบบประยุกต์ความสะอาดไว้ก่อนเน้นความรวดเร็วครับ ทำด้วยใจที่มันอร่อยมันก็จะอร่อยเองครับ โอ้โหทำไมเกิดอะไรขึ้นมันมันร้อนจัดจนแบบเกิดมิติตาลาย เปิดสิเปิดโอเคครับ เอาเลมอนไหมหั่นไส้ดีเลมอนเลมอนโอเคนึกว่าเลมอนไม่มากับเราครับเราไม่ต้องใช้เขียงแล้วครับเรามีเขียงแล้วมันเสียเวลาครับ หั่นมันทั้งอย่างนี้แหละ นี่ หั่นมา ชิ้นนี้มันน่าเกลียดเหลือเกิน ไอชิ้นนี้แบบมันหั่นแบบเอียงๆครับ โอเคเราต่อไปเราก็เตรียม ต่อเลยครับจานจานปกติอย่าแตกนะอย่าแตก นั่นไงว่าแล้วกดผิด <laughs> แตกเลยเอ้ยจานมันแพงรู้ไหม เอามะนาวใส่ครับ มะนาวอันนี้ไปเสิร์ฟมันอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยเป็นแบบเมนูมะนาวอะครับ เราใส่ โอ้ย no ลืมไปมันติดตู้เย็นแล้วตู้เย็นมันเปิดอยู่โอ้โหตายตายแล้วตายตาย เอามะนาวใส่ใส่ครับอีกสองอันมะนาวอยู่ไหนเราต้องตามหามะนาวที่หายไปไม่ใช่โยนทิ้งเอามะนาวมะนาวอีกอันมะนาวอยู่ไหนอะ มะนาวหายครับ หามะนาว Where is lemon เลมอนหาย เลมอนของผมหายไป เอ่อ เราเอาอันใหม่ก็ได้ มันบอกเอาอีกหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ ผมก็หั่นหนึ่งส่วนสี่ให้เขาครับ อันนี้แล้วกัน นี่เป็นหนึ่งส่วนสี่ ชิ้นเล็กน่าเกลียดมาก ว่าแต่ปลาเท้าได้ยัง โอ้โห โอ้โห เหมือนจะไหม้ผมลืมไปเลย อ่า เราเสิร์ฟมันที่พื้นเนี่ยแหละครับ มีความอนามัยสูงมาก เท เท เทผิดด้าน เอ้ย กลิ้งลงไป กลิ้งลงไป อีกนิดนึง อีกนิดนึง กลิ้ง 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 อ่า สวยงาม โยนมันทิ้งไปก่อนครับ เอามะนาวเล็กๆมา ใส่ไป โอ้โห ปลา เอ้ย ปลา <laughs> เละเทะ โอ้ย ตายแล้ว ผมว่าจานใหญ่แล้วกัน กดสามวินาทีมันไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ มันตกไปเกินสามวิ อ่า ใส่ใบไทม์ครับ เท่านี้เราก็ได้แล้ว เฮ้ย ทำไมเหลือแต่ใบ <laughs> ปลาตกพื้นอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราลูกค้าไม่รู้ครับว่าเราทำอาหารตกพื้นนะครับ เราก็ไปเสิร์ฟอย่างสวยงามนี่ <laughs> เราเน้นทำเร็วครับ <laughs> เฮ้ย ส่งทันเวลาอย่างน้อยได้สี่ดาวนะครับ มีเขาบอกว่า เลมอนไม่ได้มาตรฐานแต่รสชาตินี่ perfect หมดเลยนะครับ แสดงว่าของมันตกพื้นไม่เป็นไรครับ ต่อไปผมจะจำไว้ครับ ไม่ต้องใช้เขียงแล้ว วันนี้จบร้านแต่เพียงเท่านี้ครับ เหลือเวลาทำความสะอาดบอกเลยเละเทะมาก ครัวต้องสะอาดครับ ครัวต้องสะอาด เอ้า โตซุปมะเขือเทศ <laughs> เช็ดแล้วแบบมันเละเทะ โน ซุป ซุปมะเขือเทศ ไปสู่สุคติแล้ว ไม่เป็นไรครับ เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ครับ มันจะได้เตามันจะร้อนๆตลอดเวลาครับ เห็นจานแตกไหม ลองขอโทษดูครับ ขอโทษครับจาน จานมันกลับมาเหมือนเดิมไหม ก็ไม่
Nope.
<laughs> ไม่ต้องเต็มตัวครับ ข้ามมาเลย อยากทำแล้ว เป็นคนใจร้อน ส่วนจานแตกๆก็ปล่อยไปครับ โอ้ วันนี้มีสเต็กแซลมอนกับมันฝรั่งต้มครับ จัดไปเกลือ ยี่สิบ กรัม นี่มันไม่ใช่เกลือนี่ นี่มัน <laughs> นี่มันไม่ใช่เกลือ หยิบผิดครับ ไม่ได้ใส่เกลือ ผมเห็นอะไรมันขาวๆเหมือนกัน แล้วแต่เกลืออยู่ไหน เกลือ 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 ออกเดินทางตามหาเกลือ เกลืออยู่ไหน เกลือ เกลือหาย เกลือผมหาไม่เจอผมซื้อใหม่ก็ได้ทุกอย่างใช้เงินแก้ปัญหาครับ มาได้เกลือแล้วเกลือมันบอกให้ใส่ยี่สิบกรัมจัดไปครับยี่สิบกรัม โอ้โหน้ำมันเหลืองมาเลย ไม่รู้เพราะวัตถุดิบที่ผมใส่ไปหรือเปล่า นี่นี่นี่ อ่าความเค็มใช้ได้แล้ว มาแซลมอนแซลมอน เปิดเปิดประตูเปิดดีๆอย่าอย่าขัดขืนโอเคครับเราได้แซลมอนมาแล้วนี่ทำมันตรงนี้แหละ เกลือเกลือ เกลือห้ากรัม แถมไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเอ่อพริกพริกไทยพริกไทยพริกไทยดำอันนี้ถูกต้องอ่า จัดไปจัดไปใส่พริกไทยลงไปในแซลมอนเนี่ยครับเราไม่ต้องการจานครับ ความสะอาดอยู่ที่ใจครับถ้าใจเราสะอาดเนี่ยมันก็สะอาด อันนี้น่าจะสองนาทีหรือยังนะช่วงช่วงระหว่างหาเกลือผมว่าน่าจะสองนาทีแล้วอะ เอาขึ้นก่อนแล้วกันครับ อ่า โอเค เราต่อไป กระทะใช้น้ำมันทานตะวันสิบมิลลิลิตรครับ ของสุดบทของเราก็คือน้ำมันทานตะวัน เปิดไฟ โอเคครับ นะสิบ มันน่าจะใช้ไม่เยอะนะโอ้โหโอ้เป็นร้อยเลยโอ้โห โอ้น้ำมันเป็นร้อยเลยตายแล้ว ช่างมันแล้วกันครับถือว่าเป็น deep fry ครับแซลมอนแบบ deep fry เตรียมจานก่อนแล้วกัน จาน จานจานแตกอีกแล้วจานมันแตกทะลุขึ้นข้างบนได้ด้วย มา เราก็ อันนี้มันร้อนเออน่าจะได้แล้วหรือเปล่านะนาทีหนึ่งเราไม่ต้องการจับเวลาครับเพราะครัวที่ดีเนี่ยเราใช้เซนส์เอาใช้พลังจิตใช้เซนส์วัดเอาว่ามันจะได้ไหมจริงๆดูขีดครับห้า เราก็เอ้ยอ่าพลิกพลิกพลิกยังไงอ่ะ อ่าหมุนหมุนโจ เอ้ยทำไมมัน <laughs> มันเป็นพริกไม่หมดเลี้ยวแซลมอนไปไหนอ้าแซลมอนแซลมอนเอาขึ้นมา แซลมอน แซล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 มอนไปไหนแล้ว เออแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งมันขวางทางเหลือเกินเออ เอาใหม่เอาใหม่เอออย่างนี้ อ่า ตาหลิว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 อยู่ดีๆตาหลิว พลิก พลิกครับพลิก หมุนหมุน นี่ <laughs> ทำไมแซลมอนมันยังไม่ตาย <laughs> เละเทะ ตายแล้วสเต็กแซลมอนสเต็กแซลมอน ไม่ใช่แบบนี้
น้ำมันหกหมด
เอาเอามาขึ้นโอเค อ่าอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เตาแก๊สไม่ดีครับมันก็เลยผมก็เลยทำไม่ได้ครั้งนี้เปลี่ยนเตาแก๊สแล้วครับมันจะช่วยได้ ทำไมอ่ะทำไมแซลมอนมันทำยากอย่างเงี้ย ช่างมันแล้วกันครับผมมันไปเสิร์ฟมันอย่างนี้แหละ แซลมอนแบบกึ่งซาซิมิ มันร้อนอ่ะมันร้อนทำไงอ๋อผมนึกออกแล้ว นี่ผม ผมเทมทิ้งไปอย่างเงี้ย โอเค เท่านี้เราก็ได้มันฝรั่งแล้ว มันยังจะอุตส่าห์ตกพื้นอีก เสิร์ฟมันทั้งอย่างนี้แล้วกัน โอเคครับ ไป เชฟทำให้แล้วครับเป็นสเต็กแซลมอนซาซิมิเฮ้ยเห็นเปล่าได้ทั้งสี่ดาว <laughs> แสดงว่ามันใช้ได้ครับ ลูกค้าบอกความร้อนไม่ได้มันไม่ใช่ความร้อนไม่ได้ครับมันเป็น signature ของร้านครับสเต็กแซลมอนกึ่งซาซิมิ น้ำมันเยอะไปหน่อยไม่ใช่น้ำมันเยอะครับมันเป็น signature ของร้านครับ ลูกค้าไม่ค่อยเข้าใจเลยครับว่าแบบมันเป็นจานเด็ดของร้าน หาเมนูใหม่มามาเลยปลาเท้าเนี่ย <laughs> โอเคมาถ้าพวกนายอยากได้เออครัวเราก็สะอาดดีนะครับไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด ฮ่ามะนาวครับมะนาวมะนาว มะนาวหายไปอีกแล้วอ่ะโอเคมะนาวกลับมาแล้วครับ น่าจะได้แล้ว เราเอาจานไปใส่ปลาครับ ปลาครับ เอาจานใส่ปลา โน เอาละครับ เราก็ <laughs> ต่อไปจะไม่ถือจานไปหาแล้วเสียไม่ใช่เสียอะไรครับเสียค่าจานนะครับ พาสลีย์สามสามต้น
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm.
No ปลาปลาไปไหนแล้ว ปลาหายอ่ะ ปลาไปไหน <laughs> นี่ต้องมาตามเก็บซากครับไม่เจอปลาแล้ว <laughs> สองเออเลมอนเลมอนอีกสองอันอยู่ไหน เวลาทำอาหารนี่เสียไปนิดเดียวครับเสียเวลาตามหามันนี่แหละ อ่ะใส่เข้าไป เฮ้ยเจออีกอันแล้ว เหลืออันสุดท้ายครับ เลมอนอันสุดท้ายอยู่ไหน เอาเอาช่างมาแล้วกันเอาวันนี้ใส่แล้วกัน ไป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 รีบเสิร์ฟเร็วลูกค้ารอนาน เมนูสุดพิเศษจากร้านครับ เฮ้ย ก็ยังใช้ได้อยู่ ร้านนี้ร้านนี้ไม่เน้นไม่เน้นรสชาติถูกต้องครับร้านนี้เน้นเสิร์ฟเร็วเป็นฟาสต์ Food ผมว่าวันนี้ผมอ่ะหยุดอยู่แค่นี้ก่อนดีกว่า เราจะลาไปด้วยการทำความสะอาดร้านนะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง LMTY เล่นมันทุกอย่างนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบเกม Cooking Simulator เนี่ย คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะครับ ผมจะเล่นให้ดูอีกนะครับว่าครัวสไตล์ของผมเนี่ยเป็นยังไง ไว้เจอกันในโอกาสหน้าพบกับเราคือ LMTY เล่นมันทุกอย่าง สวัสดีครับ